ดูถึงไปคำเดียวแล้ว
มองแท็กซี่ไว้
หนูชิดขวาใช่ไหม
แล้วดูนะความโหดร้ายของบ้านเราเนี่ยดูซ้ายมีใครจะเสียบไหม
โอ้ มี
แล้วเขาไปยัง
ยัง
แล้วมองตรงแล้วใกล้จะปิดมีใครเสียบอีกไหม
ไม่ละ
นี่แหละค่ะแล้วตอนนี้จำกัดความเร็วเท่าไหร่ด้านขวาแสดงว่าข้างหน้าเป็นทางตรงทางโค้งทางลาดฮะ
40 ทางโค้ง
เราเป็นทางลาดลงไหม
ลาดลง
แล้วของเราต้องเอาช่อง Easy Pass หรือจ่ายเงินสดดีคะ
Easy Pass แล้วกันครู
Easy Pass ส่วนมากอยู่ซ้ายหรือขวา
ขวา
แล้วเราอยู่เลนเนี้ยไป Easy Pass ได้ไหม
ไปได้ไหมไม่ได้
เปิดไฟเลี้ยวขวาไปได้ไหมหนึ่งเลน
ไม่ได้ ไปนะ
เบี่ยงแล้วมองแดงเลยค่ะอย่ามองกระจกแล้วนะต้องมองแดงแล้วค่ะ แล้วก็ยกคันเร่งลงไปค่ะห้ามแตะเบรกนะแค่ยกคันเร่งค่ะไม่ต้องกดคันเร่งแล้วปิดไฟเลี้ยวค่ะEasy Pass ป้ายด้านขวาเขาบอกว่าทำอะไรค่ะ
ขวา
อย่าไปมองคันนั้นค่ะเราขับตามคันนี้นะ คะ
Easy Pass ต้องไปอีกเลนอ๋อมันได้สองเลนป่าวะ
ลองดูอะค่ะตรงพื้นอย่างเงี้ยดู Easy Pass มันมีแยกเห็นไหมประชาชื่นกับดาวคะนองเราอยู่ฝั่งดาวคะนองถูกต้องยัง
สีฟ้าสีฟ้า ถูกแล้ว
แล้วดูไฟส้มๆด้านบนมีกี่ช่องคะไกลๆนู่น
สาม
ช่องนี้ไปได้ไหม Easy Pass
ได้ได้ได้
เห็นไหมขับรถมันต้อง detail เยอะค่ะไหนช่องอัตโนมัติถ้าเป็น A ส้มก็คือ Easy Pass
โอเค
แต่ถ้าเป็นสีเขียวก็คือจ่ายเงินสดแต่ถ้าสีแดงไม่มีเจ้าหน้าที่อย่าเข้าไปนะคะ
อ๋อ
ถ้าทางแคบๆอย่างนี้คุณเร่งเข้าไปถูกไหมคะแต่เบรกไว้แล้วไม่ต้องชิดขวาเหมือนที่บ้านเราค่ะมองไกลไปข้างหน้ามองไม้กั้นสีขาวแดงตรงนี้แล้วไปช้าๆถ้าเกิน30มันจะอ่านไม่ทันแต่เบรกไว้โอ้โหแล้วก็เติมคันเร่งเลนเราไปได้ 100% ไหมคะนักเรียนดูเส้น
ได้เอ้ยไม่ได้ว่ะครูมันจะไปร่วง
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะเติมคันเร่งเช็คซ้ายหนึ่งเลนไปได้ไหมติดกัน
ไปได้ไปได้
เติมคันเร่งมองข้างหน้าเลยค่ะทิ้งกระจกไปก่อนหาหนึ่งเลนก่อนแล้วมองพี่แท็กซี่ไว้ค่ะแล้วปิดไฟเลี้ยวค่ะ แล้วเติมคันเร่งไปนะอย่ายกนะเดี๋ยวขอซ้ายอีกเลนนึงเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไปค่ะเช็คซ้ายไปได้ไหม
ได้ว่างเลยครูโล่ง
เบี่ยงปุ๊บเรามองไกลเลยค่ะมองกระบะตู้ทึบไว้หาคีย์ถัดไป พยายามเข้าซ้ายสุดให้ได้ตลอดถ้ามีโอกาสทำไมถึงต้องชิงตั้งแต่โอกาสตรงนี้
เพราะว่ามันโล่งไง
แล้วเขากำลังจ่ายเงินกันอยู่
ใช่ใช่ใช่
แล้วนี่คุณหายใจปุดด้วยโอ้มันโล่งไงครู <laughs> เสียงเหมือนได้ตำแหน่งมาใหม่ๆแต่
โอ้
โอ้แล้วขึ้นเนินเนี่ยปกติปั่นจักรยานเราต้องปั่นแรงขึ้นไหมคะ
แรงขึ้น
รถก็เหมือนกันค่ะก็ต้องเติมคันเร่งเพิ่มขึ้นใช่อย่าใช้คำว่าเหยียบใช้คำว่าเติมดีกว่านะคะมันจะได้ดูนุ่มนวลใช่เพราะฉะนั้นเสียงที่เราสั่งสมองก็มีผลอย่างเงี้ยค่ะ
เหยียบ เติมเหรอ ดูดีกัน
เหมือนเราเรียกใครว่ามันคือไอ้โง่กับแบบจริงๆเขายังไม่รู้เรื่องนี้เห็นไหม
อืมใช่
mindset ก็เปลี่ยนแล้วนะคะเวลาคุณแนะนำนักเรียนก็จะเน้นว่าอ๋อจริงๆเขายังไม่รู้เรื่องนี้จริงๆเขายังไปข้างหน้าใครขับเป็นยังไงช่างเขาค่ะ โดยเฉพาะถึงใกล้รถแวบๆอะค่ะต้องดูกระจกซ้ายตัวเองด้วยนะว่าใครมาเร็วแล้วเขาไม่ได้มองแล้วก็จะตัดหน้าเรา ตอนนี้เราขึ้นเนินต่อไหมขึ้นเนินต้องกดคันเร่งเพิ่มเหมือนเราปั่นจักรยานค่ะสะสมแรงไว้แล้วก็มองยาวๆในเลนตัวเองค่ะมองพี่สีเทาคันนี้ก็ได้อย่ามองพื้นนะคะ เราใช้คันเร่งไว้นะแล้วดูซ้ายมีใครจะแทรกเราไหม
ยัง
แล้วมองตรงเลยค่ะแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเราจะกลับไปขับซ้ายกันซ้ายหนึ่งเลนไปได้ไหม
ได้ค่ะ
เบี่ยงปุ๊บมองข้างหน้าเลยค่ะ แล้วมองไกลๆไว้ ถ้าจะทำใจแล้วลงเนินยกคันเร่งตั้งแต่เนิ่นก่อนยกให้หมดก่อนดูว่าเอ้ยความเร็วแค่นี้โอเคไหมโอเคงั้นฉันเร่งต่อ
อืม
reset ตัวเองก่อนว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราไหวไหมอาการเราเป็นยังไงไม่ใช่คุณต้องวิ่งต่อเนื่องตลอด
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งกระจกข้างไปค่ะ แล้วเลนนี้เขาบอกว่าให้เราไปไหนคะ
ไปสีลมค่ะ
แล้วดาวคะนองเขาบอกไปได้กี่เลนคะ
สองค่ะ
แล้วนี่เป็นป้ายแรกหรือป้ายที่2ที่3คะ
โอ้ยไม่ได้นับ
แล้วด้านซ้ายเขาบอกว่ามีใครจะแทรกมาไหม
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูป้ายที่3 เหมือนเดิมนะคะ
ดาวคะนอง ได้ครูนับป้ายยังไงอะครูแบบหนึ่งสองสามเมื่อกี้มันก็ผ่านมาสามแล้วป่ะ
ถ้า ไม่ค่ะไอ้ล็อตนั้นหมดไปแล้วไม่มันเป็นช่วงมาไม่มีเลยเหนือศีรษะพอเริ่มเหนือศีรษะป้ายแรกนั่นแหละนับเป็นที่1
อ๋อ อ๋อเราต้องจำ
แล้วนี่คือเส้นอะไรคะตรงพื้น
เส้นลดความมันช่วยลดความเร็ว
โอเคก็ต้องระมัดระวังนะคะแต่ไม่ใช่รถจะเหลือ30เดี๋ยวเราขาดทุนนะคะแล้วเห็นไหมซ้ายเป็นเส้นประทีทีมีใครรู้ไหมซ้ายมีใครจะแทรกไหม
ใช่ ไม่มี
มีไหม
มี
แล้วเติมคันเร่งไปก่อนถ้าเขายังไม่พุ่งมา
ซี่
เห็นไหมไม่รู้แต่คิดว่าฉันช้าฉันแทรกได้มันมีเลนจริงๆไม่ใช่เลนนั่นคือเส้นให้ทางค่ะ
อืม เฮ้ยเราต้องไปดาวคะนองเนาะครูเนาะ
แล้วมีกี่เส้นคะตอนนี้
สาม
3เลนมันอยู่ในป้ายเดียวกันค่ะไปด้วยกันได้ทั้ง3เลนเลย
อ่า โอเค
พอเห็นไหมทุกอันลูกศรชี้ตรงหมดตรงพื้นแล้วก็ชี้ตรงนี่คือป้ายที่3ค่ะ
ไป ได้ใช่ใช่ โอเค จะได้ไม่
แต่จริงๆคีย์สำคัญบนทางด่วนก็คือถ้าด่วน ตรงด่วนนี้ชื่อด่วนอะไรคะ
ด่วน ด่วนอะไรวะด่วนดาวคะนองด่วน
ไม่ด่วนสีลมมั้งเหรออันนี้คือด่วนเฉลิมมหานครนะคะถ้าด่วนนี้ส่วนมากคุณขับ3เลนไปได้เรื่อยๆเลยจนกว่าคุณจะถึงทางลง
อ๋อ อ๋อ โอเค
จะมีแค่บางช่วงอะที่แยกไปขวาดาวคะนองแยกไปซ้ายไปบางนาซึ่งป้ายก็จะมีเตือนตั้งแต่เนิ่นๆที่มันมี2ดาวคะนองเมื่อกี้อะค่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นอะเตือนเป็นกิโลเลย ซึ่งตอนนี้คำใบ้ก็คือถนนจะโล่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนดังนั้นพอเราเห็นป้าย
ต้องเบรกไหม
ไม่ต้องค่ะแค่ยกคันเร่งค่ะไม่ต้องเหยียบอะไรเลยแล้ว standby ที่เบรกไว้ห้ามแตะเบรกนะคะ
ค่ะ
ห้ามใช้อะไรเลยนอกจากสายตากับพวงมาลัยเท้าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
เอาจริงเหรอครู
มองตรงมองขวามองตรงมองขวาอย่ามองเส้นค่ะมองตรงมองขวามองตรงมองขวา อย่าเหยียบอะไรทั้งนั้นมองตรงมองขวามองตรงมองขวาฉันมีแค่ตากับมือตอนนี้แล้วมองตรงมองขวา การที่เราลดภาระเท้าเหลือแค่การควบคุม2อย่างคือตากับมือมันจะชื่นใจกว่าแล้วง่ายกว่า เห็นไหมคุณไม่ต้องลนเท้าเลยตัดเท้าทิ้งไปก่อน เห็นไหมค่อยๆมาความเร็วก็ตามที่เขาแนะนำไม่เกิน40เนี่ยเท้าไม่ต้องใช้แต่ถ้ามันเร็วไปไม่ไหวแตะเบรกน้อยๆค่ะแล้วก็ตรงไปตามลูกศรแล้วนี่แหละอย่าสนใจคันอื่น
อ๋อ
เห็นไหมถ้ามันเริ่มเร็วแตะเบรกน้อยๆค่ะให้รถยังเคลื่อนได้ต่อไปโค้งซ้ายแล้วก็มองซ้ายยาวๆค่ะอย่ามองสิ่งกีดขวางอย่าเพิ่งปล่อยเบรกถ้ายังกลัวมันเร็วอยู่
โอเค
แล้วมองซ้ายไกลๆค่ะหาท้ายคันหน้าให้เจอไม่มีก็หายาวไปอีกพอมันจะขึ้นเนินใช่ไหมเราลองปล่อยทุกอย่างก่อนให้มันมีแรงขึ้น เลนเราตันไหมคะข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวขวาถ้ารถเริ่มนิ่งเติมคันเร่งทำแรงไปก่อน
ตันครู
อันนั้นเบรกนะ <laughs> เติมคันเร่งไว้ <laughs> โอเคดูพวงมาลัยก่อนทุกคนขวาอีกเลนนึงไปได้ไหม
ได้ครู
แล้วมองข้างหน้ามองข้างหน้าเราจะได้ไม่เกินเลนมองที่รถตู้ไว้ คำใบ้ก็คือกับพระรามสองเลนนี้ยังไปไม่ได้ค่ะต้องขวาอีกเลนหนึ่งค่ะขวาไปได้ไหม
ได้กู
เบี่ยงปุ๊บมองข้างหน้าเลยค่ะทิ้งกระจกถ้าไม่ทิ้งกระจกเราจะไม่ไป
โล่งเลย
สิ่งที่เราทำได้เหมือนทุกคนเลยก็คือ
มองรถ
ปิดไฟเลี้ยวเร็วมากนะคะ อย่างอื่นไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็เติมคันเร่งยกคันเร่งเลยค่ะยกเบรกยกอย่าเหยียบอย่าเหยียบยกไว้ยกไว้เขาจะปัดมาเลนเราเนี่ยเขากำลังซีกันอยู่ในตอนนี้แล้วเติมคันเร่งมาท้ายก็พ้นค่ะเห็นไหมบี้คันนั้นอยู่ตอนนี้
อ๋อ อ๋อ โอ้
นี่แหละสิ่งที่ต้องเอาตัวรอดค่ะ เห็นไหมจากที่มีความมั่นใจโดมิโนล้มมาอีกรอบตอนนี้ <laughs> เจอนี่
เออ ไอ้นี่
แล้วเดี๋ยวเราว่าแจ้งวัฒนะโหดร้ายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเจอพระรามสองค่ะ
ใช่ เอ้า โอ้
ลงด่วนปุ๊บ ถนนมีทั้งหมด4เลนแต่เส้นแบ่งเลนมี8เส้นค่ะ
แต่ว่าถิ่นครูใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยรอดเหมือนกันแต่ละวันนะ
ถิ่นครู
มาแต่ละวันสีของเส้นไม่เคยเหมือนกันเลยและการวางเส้นก็ไม่เคยเหมือนกันเลย barrier มากั้นก็ไม่เคยเหมือนกันเลย
โอ้ที่เขาเคยบอกทำตลอดเวลานะพระรามสอง
ถูกต้องสองไม่เคยหยุดก่อสร้างเลยค่ะ
โอ้ my god
เหมือนที่เป็นราตรีที่ไม่เคยหลับไหลอะค่ะ
โอ้
เบรกบ้างไหมคะนักเรียน
อ๋อ
รถติดเห็นไหมอนาคตของเรา
ใช่ใช่ใช่โอ้
แล้วปล่อยเบรกขึ้นมาเราห้ามนิ่งต้องเตือนคันหลังด้วยว่าให้เขามีระยะเบรกด้วยนะคะเหมือนเราเดินอ่ะวิ่งอยู่ดีอยู่ดีคุณหยุดนิ่งเงี้ยไม่ได้เดี๋ยวคนข้างหลังก็ชนคุณ
อ๋อ
เนี่ยขาวนั่นเห็นไหมแซ่
แทรกนะ
ไม่ได้เตรียมเลนมา
เนาะ โอ้ย
เข้าใจด้วย เนี่ยถ้าเกิดเท้าเรางงเมื่อไหร่อะค่ะทำเหมือนเมื่อกี้ถูกต้องแล้วเซตนิ่งๆก่อนไม่กดอะไรทั้งสิ้น นี่แถวนี้มีกรวยมาวางด้วย ไม่ได้ป้องกันขับไหลทางนะคะบางทีเลนนี้อาจจะตันที่มาวางไว้เห็นกระเช้าด้านบนไหมทำงานอยู่เห็นไหม
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะเห็นไหม ขับรถยิ่งกว่าปัญหาชีวิตอีก
เขาให้เราไปไหมเนี่ยครู
ดูนะคะเติมคันเร่งไปก่อนเติมคันเร่งไปก่อนถ้าเขายังไม่นิ่งอย่าเพิ่งไปค่ะ แล้วมองคันสีดำไว้ เนี่ยมองดำดูว่าพี่ดำไปได้แค่ไหนแล้วเราก็เร่งตามพี่ดำไปเบาๆ อย่ากระแทกออกไปหาเขานะคะแล้วดูขวาเนี่ยเขาให้ไหมหลังคันนี้เห็นไหมพี่ดำไปได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลนเลยเราก็ไปได้ค่ะ
ให้
มองพี่ดำไว้เลยเดี๋ยวจะได้กลับซ้ายไม่ต้องออกขวาเยอะค่ะมองข้างหน้าไว้มองข้างหน้าไว้มองพี่ดำไว้หาพี่ดำไม่เจอค่ะอย่าไปมองสิ่งอื่นมองแค่พี่ดำไว้มองเบนซ์คันนั้นไว้แล้วปิดไฟเลี้ยวค่ะ แล้วกลับเข้าเลนตัวเองค่ะดูคีย์คันหน้าเพราะเขาคันใหญ่กว่าเราเขาไปยังไง
อ๋อ
ถ้าเขาแค่ขอล้อข้ามมานิดเดียวด้านขวาเดี๋ยวเขาชิดให้ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเขาบังเต็มเลนถึงเส้นขาวเลยแล้วคันหน้าต้องเปลี่ยนเลนไปเลยอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นดูตัวอย่างได้
แต่เราเปิดไฟเลี้ยวถูกแล้ว
เปิดถูกแล้วค่ะเพราะเราจะกระแทกเขานิดนึงเขาจะได้ระวังเรา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการขับรถเหมือนใช้ชีวิตอะนานๆกว่าปีชงจะมาใช่ไหมแต่ขับรถชงทุกวินาทีค่ะ
โอ้จริงครู
รู้สึกสบายใจปุ๊บมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราขับรถจนแก่จนเฒ่าอัลไซเมอร์ไม่ถามหาเพราะเราแก้ปัญหาตลอดเขาเข้ามาใกล้ขนาดนี้ได้ยกคันเร่งปานีเขาไหมคะ
อ๋อ ไม่เลยครู
โอ้